สัตว์เอ้ย สวัสดีครับผมจะมาผมจะเอาชีวิตรอดครับพี่น้องถ้าผมผิดพลาดอะไรอยาก ผมผมจะมาเล่นเล่นในโหมดทั่วไปไม่ใช่โหมดเล่นโหมดแรงเลยดีกว่านะเนี่ยผมจะผมจะเอาชีวิตรอดให้ดูครับผมผมได้ที่หนึ่งหัวที่ยอดครับประมาณสิบมีคนติดตามครับสิบคนก็ได้เอาเท่าไหร่ก็ได้ นะครับอย่าอย่าถ้าคนอยากดูครับ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบาย ถ้าใครอยากรู้ถ้าอยากไปถ้าอยากไปดูก็ ก็เริ่มกันเลย นะสักนิดหนึ่ง นี่ตัวละครที่ผมใช้คือโจเซฟ หาทำเราก็ได้นะระหว่างไอ้นั่น ระหว่างรอ นานจังวะ ไม่ต้องมานั่งรอเด็ อ่าเท่ว่ะ ถ้าถ้ายังไม่ได้ก็อ่ะ อืม ไม่ใช่หมด หมดนี้ ไม่ได้ก็เล่นโหมดไม่โหมดธรรมดาบททั่วไป โอเคเริ่มใหม่ พอดีครับว่าผมจะเอาชีวิตรอดไปทำไมเนี่ยถ้าผมเอาชีวิตรอดได้เป็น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  ก็ โอเคผมแตะ ได้เวลาที่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคผม สู่สถานโบมนำโมเพียงโอ้โหออกจะฆ่าตัวตายทำไมวะเฮ้ย ไอโอเคเก้าเก้าเก้า โว้น่าจะเป็นพวกปลอมชื่อแน่นอน น่าจะเป็นสายเติมหมดแหละ ไอ โอ เค ไม่น่าไม่น่าเป็นอย่างนี้ ไอ โอ เค อาจจะ เค เค ไม่น่าจะชื่ออย่างนี้นะไม่น่าจะโกงอย่างนี้แน่ โจแม่งนี่ เดี๋ยวที่ฟังเสียง เออแกแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนลงมากับผมหนึ่งคนเลยอยู่ใกล้ๆเลย ถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะดูจากเพราะผมเอานั่นมา เอ็ม พี ไฟ เอามาก่อน เอ็ม พี ไฟ ผมจะเล่นไอ้ปืนหลักกันนะ โอ้สโคปสี่เก็บไว้นำมาก่อน บาเลเอาปืนอะไรเอามาหมด มี โอ้ยบาเลไม่ต้องเอาละไปทิ้งเลย ไอโจเซมเขาไม่น่าทำอะไรมากข้อช่องนี้มีแต่คนเล็งหัวทั้งนั้นยิงหัวเลยแหละ ยิงหัวปุ๊บแม่งตายเลยแหละน่าจะวิ่งก่อน รถสปอร์ตป่ะ ผมจะรีบไล่ฆ่าคนแล้วกันนะ ยังไม่มา โอ้โหเก็บของก่อนเคียวอ่ะ เคียวน่าจะตามแบบประมาณหกสิบมั้ง เอาถ้าผมไม่รู้ขออภัยด้วย เพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้นาน เพราะผมไปเล่น พับจี มากกว่าเพราะเพราะไอ้นี่เว้ยเพราะ เพราะ Free Fire โอ้เมื่อวานผมเพิ่งไปเจอคนซ้ำศพมาไม่รู้ทำอะไรวะ ไม่รู้เป็นไงผมไม่รู้เหมือนเหลือเหมือนเหวออะ แรงสูงด้วยเนาะแรง diamond จะทำตัวต่ำต้อยอย่างเงี้ยโอ้โห โอ้เจออย่างนี้ เจออย่างนี้เพื่อนผมออกไปเลยผมเพื่อนผมขอตัวลาไปก่อนเลยอะโอ้ เป็นเพราะเป็นเพราะสี่คนนั่น มันมันมันเป็นสายเติมด้วยเนาะสายเติมไม่น่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม่น่านิสัยต่ำต้อย ทำได้กับไอ้สายฟรีลงคอได้เนาะ เขาไม่วัดกันที่เงินเขาไม่วัดกันฝีมือเขาวัดกันที่จิตใจ จิตใจนี่เว้ยถ้าจิตใจต่ำช้าพอก็นี่เว้ย ถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณไอเนี่ยถ้าคุณคุณได้อะ คุณ ถ้าคุณซ้ำศพนี่เขาเขาเรียกเขาเรียกว่าไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกเลวแหละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามาชิงดาบผมอย่ายึดผม ก็เป็นจริงก็มันทำจริงเฮ้ยไม่เหลือสิบเอ็ดคนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไวเกินไปไหม ไม่ดูเลยเมื่อกี้ไม่ดูเลยเหลือสิบเอ็ดคนแล้ว เฮ้ยผมจำได้ว่า Free Fire ห้าสิบคนไม่ใช่เหรอ ผมได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ ก็เหมือนได้ยินเสียงรถ ก็ฟังไปก่อนตอนนี้ reload เอ็ม พี ไฟ เอ็ม พี อุ้ยไอ้เจอปืนอักอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ทนไม่ไหว เจอปืนอักทีต้องทนไม่ไหวต้องเอาหยิบมา หยิบมา โอ้ยโอ้โห เอฟซีสกินผมเป็นสายฟรีนะอย่าไปเบิกผมนะผมเป็นสายฟรี <coughs> ใช่ เจอไอ้วอลอย่างงี้หยิบไอ้วอลมาก่อน กันกันภัย ทีผมมี skill แต่แต่ผมไม่ใช้อ่ะมันมันไม่รัวมันยิงไม่รัว โอ้ทำไมจบมันไวจังวะ เฮ้ย มันไม่น่าเลยมันห้าสิบคนไม่ใช่เหรอห้าสิบคนไม่น่าเหลือแค่นั้น เฮ้ยอันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย ผมไม่เห็นคนเลยอะครับผมไม่เห็นคนเลย เราต้องวัดกันฝีมือแหละ ต้องวัดกันฝีมือแล้วแหละ ได้ทำอะไรเสร็จยัง ในวงก็ไม่มีนะในวง วงโดนก็ไม่มีอ่ะ มันไปไหนกันหมดวะ ไหนรถรถไงรถเรา กันตัวยิงวะ รถมา ขับนี้เปล่า ดู รถรถเปล่า โดดจากเนิน เออทำไมเป็นคนทิ้งของกัน โอ้ my god แต่ผมจะไม่ใช้มันเสียงตายเลย มันรู้สึกว่าเสียงตาย หรือว่าเอาดีนะเฮ้ย จะเอาอะไรกันแน่เอาก็ได้วะ มันจะขบสีด้วยสโคบสีของวิธีคนหัวของ วิถีของคนหัวของเก็บมาก่อน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ตัวเองเติมวะ เฮ้ย เป็นคนเทพแล้วไงอะ คิดว่าเติมแล้วเก่งเหรอ เมื่อกี้ผมยิงลูกซองยะไก่ไป <laughs> ผมยิงลูกซองยะไก่ <laughs> ตลกมากเลยมั้ง เมื่อกี้คนยิงผมทำไม เห็นคนแล้วทำไมเขายิงเฉยอ่ะ เขายิงอยู่ผมผมสงสัย มันเกิดอะไรขึ้น หรือเขาหรือว่าเขาไม่เห็น ไม่เห็นอะไร แต่ ผมไล่ตาหามันเลยไล่ตามหาคนอยู่ที่ไหนอยู่ตรงซอกที่ไหนก็ไปครับ นี่ ไม่ไปไหนของพวกมันวะโอ้โหแบบตั้งตั้งกว้างไกล เฮ้ย เจอแล้ว ถ้าผมเจออย่างนี้ผมรีบไปเลย จะไปไหนครับจะไปไหน คุณสมชายคุณจะไปไหน เอือ เอือตายทำไมทำไมปืนกากจังวะ แพ้อีกแล้วอ่ะแพ้อีกแล้ว ขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยผมก็จะแพ้พอแล้ว นี่โถย อ่ะอันนี้ผมผมก็จะใกล้จบแล้วนะฮะ เราใกล้ใกล้จบแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บของ และและและเราก็จะถูกนี้ ต่อยหนึ่งที ห้ามตายเลย คิวสอง ผมก็มีผมก็มีเหมือนกันโอ้หนึ่งคิว โอ้ยเจ็บ อันตี อะไรยังวะ เลเวลสี่มันจะได้เหรอเนี่ย มา ขอตัวเริ่ม ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย